สิ่งที่เรารอความหวังมา8 เดือน ก็ไปเริ่มซีซั่น2ตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคมเป็นต้นมา ผมก็ฝากตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีก็ช่วยสั่งฟ้องให้เร็วหน่อย แล้วเอาคดีขึ้นสู่ศาล เราจะได้เอาคดีของแตงโมมาชำแหละสักทีว่าสำนวนของแตงโมเนี่ย มันเป็นคดีอัปยศที่ผมพูดกับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด ว่ามีการนะครับทำหลักฐานเท็จอย่างไร ดังนั้นผมบอกให้เลยว่า คดีแตงโมจะเป็นเกมยาวสำหรับผมแล้วก็ข้าราชการที่ทำคดีแตงโมทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะผมบอกให้เลยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในซีซั่น2เนี่ย คุณก็ต้องรับผิดชอบ คุณหมอคนสวยเนี่ยที่มาแจ้งความปรากฏว่ามีการแจ้งความแพะ1คน นะครับซึ่งน้องเขาเนี่ยในวันที่เกิดเหตุไม่ได้อยู่ที่โรงแรมนะครับนนทบุรีพาเลท แต่คุณหมอคนสวยบอกว่าน้องเอก เป็นคนอยู่ที่การแถลงข่าวของชมรมกรรมก็คือผมและก็นายมนตรีนะ แล้วก็น้องเอก อยู่ที่โรงแรมนนทบุรีพาเลทเรามีหลักฐานว่าน้องเอกอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ไปเที่ยวทะเล ดังนั้นคุณหมอคนสวยก็เตรียมตัวรับหมายศาลแล้วก็เตรียมทั้ง นะครับคดีแพ่งและคดีอาญาตามมาด้วยนะครับนอกจากนี้ คุณหมอคนสวยจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จอีกต่อเจ้าพนักงานสอบสวน และก็แจ้งเจ้าพนักงานจดข้อความมาเป็นเท็จในกรณีที่มีการแจ้งความ นะครับดังนั้นเกมยาวครับคุณหมอครับถึงสามีคุณหมอจะเป็นนะครับนายแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจ ก็มีเงินเยอะก็เตรียมเงินเยอะๆก็เดี๋ยวก็ดูกันว่าเวลาที่ถูกฟ้องแพ่งเนี่ยฟ้องละเมิดเนี่ย คุณหมอจะมีตังค์จ่ายไหม นะพวกเราพร้อมเป็นผู้ต้องหาอยู่ตลอดเวลาผมทำคดีแตงโมมาเนี่ยผมโดนมาหลายคดีนะผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนคนไทยประเทศครับว่า ชมรมช่วยเหลือกรรมนะครับ ไม่มีการมอบ ใครเป็นตัวแทนของชมรมกรรมในเรื่องของแตงโมหรือเรื่องอะไรต่างๆนานานะครับไม่มีตัวแทนของชมรมกรรม ที่ไปเปิดประมูลรับบริจาคไม่ว่าจะเป็นไปเปิดประมูลเกี่ยวกับเรื่องของการรับบริจาคอะไรทั้งสิ้นผมนายอัจฉริยะเรืองพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือกรรมไม่เคยให้ใครไปบริจาครับเงินบริจาคนะครับดังนั้นใครที่อ้างชื่อผมหรือว่าเป็นทีมงานของอัจฉริยะเนี่ยผมยืนยันนะครับว่าเราไม่มีตัวแทนของชมรมกรรมนะครับไปรับบริจาคหรือไป ลง TikTok หรือจะไปลงใน YouTube หรือลงใน Facebook ก็แล้วแต่ในการขอรับบริจาคเรายืนยันนะครับว่าท่านอย่าหลงเชื่อนะครับเพราะว่าพวกเหล่านี้เนี่ยเป็นบุคคลที่เอาชื่อผมไปหากินซึ่งเราจะมีการจับกุมนะครับมาแล้วหลายรายดังนั้นพี่น้องประชาชนคนในประเทศอย่าหลงเชื่อนะครับไม่ว่าจะประมูลอะไรก็แล้วแต่หรือเอาชื่อผมไปแอบอ้างอะไรก็แล้วแต่ในการนะครับรับบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของพระเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะครับผมยืนยันนะครับว่าเราไม่มีตัวแทนดังนั้นขอเตือนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับอย่าหลงเชื่อรับมีคนที่ไปอ้างชื่อว่าเป็นทีมงานของนายอัจฉริยะนี่ไม่มีนะครับเรามีสำนักงานนะครับของชมรมกรรมอยู่ที่อาคารชัยโยนะครับชั้น 7 ห้อง 703 เบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ในคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับซึ่งหาได้ไม่ยาก นะครับถ้าจะไปใช้บริการที่สำนักงานชมรมนิติกรรมที่อาคารชัยโยก็ใช้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าปรึกษานะครับที่ปรึกษาและมีทนายความอยู่ที่สำนักงานอยู่3ท่านคอยบริการพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศอยู่แล้วนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะดังนั้นเนี่ยไม่มีนะครับที่จะให้ใครไปรับบริจาคหรือประมูลอะไรทั้งสิ้น นะครับนะอันนี้ก็บอกให้พี่น้องประชาชนทราบนะ แล้วก็แนวทางในการต่อสู้คดีของแตงโมเมื่อคดีขึ้นสู่ศาลนะครับพี่น้องประชาชนก็จะได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับคดีแตงโมต่อไป นะครับนะ วันนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะพูดให้ฟังว่า ชมรมกรรมเนี่ยนะ ก็ทำงานให้พี่น้องประชาชนมา10 ปี นะครับ มีเหยื่ออาชญากรรมที่เกิดขึ้นมากมายเราเองเราก็ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรม แล้วก็ ถูกยัดข้อหา มาหลายคดีแล้วนะ ดังนั้นก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนว่า ผมก็จะพยายามต่อสู้แนวทางผมให้ดีที่สุด แล้วก็ยังยืนหยัดเหมือนเดิมที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนในประเทศที่ยากจนที่ไม่มีนะครับทุนทรัพย์นะครับนะ เราได้มีการรับคดีคดีหนึ่งที่เหมือนกับคดีน้องหญิงนาฬิการยาวิราชเลย คดี สามีอ้างว่าภรรยาตัวเองกระโดดลงจากรถเสียชีวิตในพื้นที่ โรงพักทองแสนดาษมั้งจังหวัดอุตรดิตถ์ ว่าภรรยาตัวเองเนี่ยนะครับให้การครั้งแรกว่าภรรยาตัวเองเนี่ยนอนพิงประตูแล้วก็ เปิดประตูแล้วตกลงไป พอให้การครั้งที่สองบอกว่า ภรรยาตัวเองเนี่ยกระโดดลงจากรถ แต่คำให้การของผู้ต้องหารายนี้ นะครับ เป็นการให้การขัดแย้งกับผลนิติเวชที่มีบอกว่าผู้ตายมีรอยขีดข่วนมีรอยฟกช้ำอยู่ตามแขนตาม นะครับตามร่างกายนะผลนิติเวชออกมาคือปอดฉีกแล้วก็มีรอยช้ำนะครับซึ่งไม่ตรงกับ ผลนิติเวชว่าผู้ตายเนี่ยนะ กระโดดลงจากรถตายนะ คดีนี้เนี่ยเรารับเป็นคดีซึ่ง เราจะมีการจำลองโดยเอาผู้ต้องหาเนี่ยนะครับที่อ้างว่าภรรยาตัวเองโดดรถเสียชีวิตเนี่ย ไปจำลองเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งซึ่งเหตุเกิด 10 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา เราจะมีการจำลองเหตุการณ์อีกครั้งว่าการที่คุณบอกว่าแฟนคุณกระโดดลงจากรถตายเนี่ยนะ กระโดดท่าไหนทำอย่างไร ทำคดีเหมือนน้องหญิงนาฬิกาเยาวราชที่เกิดขึ้นที่บางปะอินอยุธยา คดีนี้เนี่ยเรามีคลิปเสียงที่ นะครับ ญาติผู้ต้องหาบอกว่ามีการจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการรถออก 20,000 บาทแล้วก็มีการจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนื่องจากว่าญาติ ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นตำรวจนะครับจึงมีการจ่ายเงินให้ตำรวจ 100,000 บาทในพื้นที่ เราก็จะไปพิสูจน์กันว่าเรื่องนี้ผมได้กราบเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6พี่อ้อพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการ นะครับสั่งการในการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง ซึ่งเราจะมีการแถลงข่าวในวันจันทร์ช่วงบ่ายนะครับเกี่ยวกับ การตายปริศนาของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกฆาตกรรมอำพราง นะครับ นะดังนั้นก็เรียนพี่น้องประชาชนว่าคดีฆาตกรรมอำพรางนะแบบนี้เราถนัดและเราก็ พิสูจน์ได้จากผลนิติเวชโดยมีคุณหมอนะครับนิติเวชนะของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับในการพิสูจน์ว่าผู้ตายเนี่ยตกรถตายหรือถูกฆาตกรรมอำพรางในการถูกทำร้ายตาย นะ คดีนี้ประจักษ์พยานไม่มี มีแต่กล้องหน้ารถแต่กล้องหน้ารถเนี่ยมีการถูกลบทำลายไปในขณะเกิดเหตุ ผู้ตายเนี่ยเคยถูกซ้อมจนกระทั่งกะโหลกร้าวมาแล้ว มีการซ้อม ทรมาน ผู้ตายเนี่ยหลายครั้งในฐานะที่เป็นสามีของผู้ตาย ดังนั้นคดีเนี่ยจะเปิดแถลงข่าวในวันจันทร์นะครับในช่วงบ่ายนะ ก็เรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเตือนพี่น้องประชาชนก็คือว่า อาชญากรรมในขณะนี้มันเกิดขึ้นมากมายและมันไม่มีความปลอดภัยเพราะปืนหาง่าย ดังนั้นเนี่ยนะครับทุกๆเรื่อง นะต้องระมัดระวังด้วยตัวเองแล้วก็ต้องพึ่งตัวเองและอย่า หลงเชื่อกระบวนการต่างๆที่นะครับอ้างว่าจะได้เงินมาง่ายๆเพราะกระบวนการพวกนี้คือจะเป็นกระบวนการ call center หรือกระบวนการค้า นะครับ romance scam หรือเกี่ยวกับเรื่องของการหลอกลวงฉ้อโกงประชาชนในเรื่องของแชร์ลูกโซ่ต่างๆก็อย่าหลงเชื่อเพราะท่านพลาดไปแล้วท่านจะไม่มีสิทธิ์ได้เงินคืน นะครับนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับเศรษฐกิจไทยภายในเดือน2เดือนนี้ก็ยังลำบากอยู่ นะครับฝนก็ตกทุกวันดังนั้นก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า ชมรมนิติกรรมมีสำนักงานช่วยเหลือประชาชนอยู่อาคาร ชัยโยนะครับเปิด Google ดูก็ได้นะครับอาคารชัยโยชั้น7ห้อง703นะไว้คอยรับใช้พี่น้องประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ นะครับ เป็นคนยากจนและไม่มีทุนทรัพย์นะครับนะ ก็วันนี้ก็ผมมองเพียงแค่นี้นะครับเพื่อ ไม่รบกวนเวลาของพี่น้องประชาชนมากนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชน ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับขอให้เฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ